สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย รองเท้านักเรียนแคชช่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ที่จะกลับมาเปิดแสดงอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมได้จัดโครงการค้นหาแม่พลอยวัยเด็กเพื่อเฟ้นหาน้องๆที่มีความสามารถมารับบทแม่พลอยวัยเด็กในละครเวทีเรื่องนี้และหลังจากที่เราได้พาคุณผู้ชมไปนอกรอบถึงการเตรียมความพร้อมทางด้านการร้องและการแสดงของน้องๆทั้ง สามสิบหก คนที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกกันไปแล้วก็มาถึงวันสำคัญที่น้องๆทุกคนจะต้องเข้ารับการคัดเลือกจากคณะกรรมการอีกครั้งบรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไรคุณแอนตี้อลิตาจะพาเราไปนอกรอบเรื่องนี้กันครับ
คุณผู้ชมคะและด้านหลังของแอนตี้นะคะก็คือน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกที่จะมารับบทแม่พลอยวัยเด็กนะคะในโครงการค้นหาแม่พลอยวัยเด็กของละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ค่ะและวันนี้นะคะน้องๆทั้ง สามสิบหก คนจะต้องร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินอีกหนึ่งครั้งต่อหน้าคณะกรรมการเพื่อที่จะคัดผู้เข้ารอบต่อไปเพียงไม่กี่คนเท่านั้นค่ะ
และหลังจากที่น้องๆลงทะเบียนเพื่อรายงานตัวครบทั้ง สามสิบหก คนแล้ว ทุกคนต้องทำการจับฉลากเพื่อเรียงลำดับการเข้ารับการคัดเลือก เพื่อเข้าไปร้องเพลงต่อหน้าคณะกรรมการทีละคนค่ะ
ตอนนี้ตี้อยู่กับน้องวันใส สวัสดีค่ะวันใส สวัสดีค่ะ น้องวันใสได้เบอร์หนึ่งค่ะ แปลว่าจะต้องร้องเป็นคนแรก รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแบบว่า
ดีใจใช่ไหม หรือว่ายังไงมันบีบหัวใจมันตื่นเต้นยังไง
มัน มันเหมือนแบบว่าคนหนึ่งคนคนแรกแล้วมันกดดันนะ
แต่ว่าวันนี้หนูเต็มที่ไหมคะ
ก็เต็มที่ค่ะ
ดูท่าทางน้องวันใสจะตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียว เพื่อนๆเป็นยังไงคะ เราอยากได้เบอร์หนึ่งไหม ไม่ ไม่มีใครแลกกับวันใสเลยเหรอคะ วันใสอยากแลกกับเพื่อนไหมลูก
อยากค่ะ
สวัสดีค่ะฮานะ นี่เป็นยังไงบ้างคะ ซ้อมมาเต็มที่ขนาดไหนบ้าง
เต็มที่แล้วค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้หนูก็คิดว่าหนูมาร้องเพลง แบบถวายในหลวงค่ะ
หลังจากที่น้องๆทุกคนได้วอร์มเสียงและทบทวนเรื่องการร้องเพลงเสร็จแล้ว น้องๆก็จะต้องไปเตรียมตัวหน้าห้องออดิชั่นกลุ่มละ สิบ คน เพื่อรอเข้ารับการคัดเลือกทีละคนตามลำดับหมายเลข ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็ออกอาการตื่นเต้นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ พายพายเป็นยังไงบ้างคะ หายตื่นเต้นหรือยัง
ยังค่ะ
ยังเลยนะคะ หนูเตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
ก็ซ้อมเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ไปเรียนกับครูค่ะ
อืมเสียงยังสั่นอยู่เลยนะคะเพราะว่าตื่นเต้นมาก คุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ท่านก็บอกว่าให้หนูทำเต็มที่ที่สุดค่ะ ถ้าได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
น้องปลื้มกำลังจะเข้าไปร้องแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
มากค่ะ
มากเลยนะ น้องปลื้มค่ะ เพลงในหลวงของแผ่นดิน เป็นเพลงที่ร้องยากมาก ตอนหนูร้องวันนี้หนูตั้งใจจะถ่ายทอดอารมณ์ยังไงคะ
ก็ใส่อารมณ์ ทางเสียงเพลงแล้วก็สายตาค่ะ
อืม
แล้วก็สีหน้า
ตอนร้อง
ตอน ตอนร้องเหรอคะหนูคิดถึงพระเจ้าแผ่นดินค่ะ
อืม
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อยากขอ ฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี เราลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา
เป็นยังไงบ้างคะเชอแตม
ตื่นเต้นค่ะแต่หนูคิดว่าหนูทำได้ดีขึ้นกว่าครั้งแรกอะค่ะ
อืมทำไมอะคะ
เพราะว่าคุณครูสอนมาได้ดีมากค่ะหนูเลยคิดว่าหนูพัฒนาได้ดีขึ้นเยอะเลย
วิอิงเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรอบนี้เข้าไปร้องได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ไหม
ได้เกินที่คาดหวังไว้ค่ะ
อืม
เมื่อมาเวิร์กช็อปแล้วก็รู้สึกว่า พอได้มา เรียนรู้วิธีการหายใจของคุณครูก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ
อืมก็เลยทำให้เราร้องดีขึ้นด้วย
ค่ะ
และเวลาที่น้องๆทุกคนรอคอยก็มาถึง ซึ่งในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจของน้องๆไม่แพ้กัน เพราะทางคณะกรรมการการคัดเลือกจากโครงการค้นหาแม่พลอยวัยเด็กกำลังจะประกาศชื่อผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
ที่เรียกชื่อใครเดี๋ยวขอให้ลุกขึ้นนะคะ น้องไทยไทยยืนขึ้นคะ พี่ขอวันใสค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะพี่ขอกีตาร์ค่ะ น้องว่านยืนขึ้นค่ะ ขอ จ้าอี พี่ขอเชิญแตมค่ะ คนต่อไปนะคะ น้องอายลุกขึ้นลูก ต่อไปนะคะพี่ขอน้องพิมค่ะ ขอโบนัสค่ะ คนต่อไปพี่ขอฮานะค่ะ คนต่อไปนะคะพี่ขอน้อง ฝันค่ะ โอเคคนต่อไปนะคะ พี่ขอน้องปลื้มค่ะ พี่ขอคนสุดท้ายนะคะคนสุดท้ายคนสุดท้ายใครเอ่ยอ่ะขอน้อง อาอายค่ะ ที่เหลือขอบคุณมากๆที่มา ร่วมกับเรานะคะพี่ๆทีมงานขอบคุณมาก
ถึงแม้ว่าใบหน้าของน้องๆบางคนที่ไม่ผ่านการคัดเลือกในรอบนี้จะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตาแห่งความพลาดหวังแต่การที่น้องๆทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ตนรักเหมือนกันจึงทำให้เกิดมิตรภาพระหว่างเพื่อนที่แน่นแฟ้นขึ้นค่ะ
ดีใจค่ะก็รู้สึกว่าสงสารเพื่อนที่ไม่ได้
ก็ก็ดีใจกับเขาด้วยค่ะแต่ก็ต้องยังต่ออีกแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะ
ภูมิใจตัวเขามากเลยค่ะ
ก็รักคุณพ่อคุณแม่มากค่ะแล้วหนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ดีใจมากไม่คิดว่าน้องจะผ่าน
ดีใจค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ก็แอบลุ้นค่ะ เพราะว่าเขาประกาศชื่อหนูเก้าคนเป็นคนสุดท้ายเลย <laughs> ก็แบบจะรอดไหมเนี่ย จะเข้าไหม
ก็อยากจะบอกว่าที่เขาได้ทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าเขาพยายามแล้วก็เป็นสิ่งที่เขารักเขาชอบอะค่ะ ก็อยากให้เขามีความพยายามอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ถึงตอนนี้ก็เต็มที่ค่ะ จะพยายามมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าโอกาสแบบนี้มันหาได้ไม่ง่าย แล้วไหนๆเราก็ก้าวมาถึงตรงนี้แล้วเราก็พยายามให้ถึงที่สุดค่ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องๆทั้ง เก้า คน ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบต่อไป ในโครงการค้นหาแม่พลอยวัยเด็ก ซึ่งเส้นทางของการค้นหาผู้ที่จะมารับบทแม่พลอยวัยเด็ก ในละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ทางทีมงานละครเวทีจะทำการเตรียมความพร้อมทั้งด้านการร้องเพลงและการแสดงให้กับน้องๆทั้ง เก้า คน ก่อนที่จะทำการคัดเลือกครั้งสุดท้ายใครคือผู้ที่เหมาะสม และมีความพร้อมที่จะมารับบทแม่พลอยวัยเด็กคนต่อไป ติดตามชมกันได้ในรายการนอกรอบนะคะ
ส่วนช่วงหน้าครับเราจะกลับมานอกรอบถึงตัวอย่างความสนุกของเซนสื่อรักสื่อวิญญาณที่จะได้ชมกันในวันพรุ่งนี้สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศฮิตาชิสแตนเลสคลีน สำหรับความสนุกของเซนสื่อรักสื่อวิญญาณในวันพรุ่งนี้หลังจากที่เพื่อนของเซนต้องเจอกับเรื่องราวแปลกๆเมื่อเขาต้องทำตามเงื่อนไขจากพินัยกรรมที่ได้รับมา
ทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้ารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ขอมอบให้นายต่อพงศ์กำหนดผลแต่มีข้อแม้ว่าต้องช่วยเหลือผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทุกคน
เซนจะช่วยคลี่คลายปมของเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างไรติดตามได้ในเซนสื่อรักสื่อวิญญาณวันพรุ่งนี้หลังข่าวภาคค่ำทางททบห้าครับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับสวัสดีครับ